นะครับรุ่น สะบัดคือเถอะเนาะ อืมอันนี้ ติดคออีกแล้วโอ้โหเบาเบาเบา แม่งหลายพี่น้องยามเสาะ เอ้ยยังบ่ทันขึ้นอยู่ มาทันขึ้นเดี๋ยวฟ้าวว่าได้ เอาเข้าถุงบ่ค่อยว่าได้ แห้งหลาย อืม ปึ๊บอ่าหลุดพอดีเลย <laughs> โอ้ย อ่าเดี๋ยวจับแล้วล่ะ หลุดแล้วนะครับผมอืม มัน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  แต้มถัดไปครับผม เฮ้ยคุณละ ครับโอ้ส่งไงเว้ยยึกยึกยึกเลย รุ่นครับรุ่นตัวนี้ส่งไงอยู่ เรื่องมันหย่อนในมือ ติดติดหนังกับว่าจัก โอ้ติดคอ ติดใส่วะ คือจังส่งบ่ใหญ่เท่าใด เนี่ยมันคือส่งหย่อนในมือจึกดึกอยู่ มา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  ถือมาท่านใดดอก ครับน่า แต้มต่อไปครับผม
แต้ม
โอ้บ่ใหญ่เท่าใด นะครับผม เนี่ยคือจังส่งหลายหย่อนยึกๆคือเถอะ เออตัวกันดึก เอามามัน เจๆหย่อนยึกๆว่าแม่นป้าใหญ่ หือ อ๋อ อืม อืม สุดสาย ไปไปเฮ้ย ฮะ ล่มมาข้างหลังล่มซอยระบาด <laughs> ล่มซอยแล้ว เริ่มแต้มทัดไปครับผม ทางผลก็ดึงแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้น กำลังสิตีใหม่เดียวหันเนี่ยบ่เห็นเออนี่ ดึงในมือโลด มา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  โอ้ ถือใส่เนาะ โยนยุกยุกเลย อ้าวไปหยังเดี๋ยวไอ้ตากเองแหละ เดี๋ยวตากเองก็ได้บ่เป็นหยัง อืม ฉันบ่โหลดก่อนตากได้อยู่ดอก <laughs> ดึงในมือสินะ โอ้อย่างไรแต่ถือใส่วะอู้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ใหญ่เลยตัวนี้ เอ้ย มาดูมา เอฟเลย เอฟเอฟเอ้ย <laughs> มันต้องทำไหม อือ พี่น้อง เต็มปากอัญญะเลยครับ อ๋อมันหมาน เรื่อย <coughs> น่าเดียกันเนี่ยเมืองโดดอยู่เรื่อยเลย <laughs> ฝากก่อนว่าเด้อ เอ้ยหุ่นละ รุ่นแต้มถัดไปครับ ครับรุ่นครับผม หนาตึงเลย เอออย่าสะบัดติล่ะ <coughs> สะบัดตึงๆแล้วเสียวเลย นานขึ้นเนาะ แห้งหลายครับผม พูดแล้วบ่ พูดแล้วเนาะ แม่ เรียบร้อยครับผม สวยๆเป่งเลย อืม มัน
ไปวางไว้นู่นไปวาง
แต้มวันนี้ครับผม
ถ้าเราเอาเหยื่อ
มันหมานครับแต้มเมื่อนั้นก็
ถ้าเราเหยื่อมา ไปวาง
ให้แม่ครัวเอาไปแล้ว แต้มวันนี้ใหม่ๆเลย นี่ครับผม สุดยอดเหมือนเดิมครับผมวันนี้ คืนที่สองวันที่สาม เก็บเต็นท์แล้วพี่น้อง <laughs> ตอนที่เข้ารถครบบ่ นะครับโอ้สุดยอดสุดยอด เจ้าเจ้าเจ้าครับผมน่าตัว โอ้ สุดยอดครับผมเฮ้ยเบิ่งได้เสีย พี่น้องบ่ใส่เสียนะ เฮ้ย นี่ตัวใหญ่เลยครับเป่งๆเลยมาเด้อพี่น้องเอาป้าไปแปะซาไปต้ม เมี่ยงกระไรครับ
วันนี้ไข่
ไม่ใช่คือ
จับกระเท้าเดียว
ไม่รู้ ไข่มั้ง
จับปลาเท้า
นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่บ้าน